สวัสดีครับสวนกิตติธราครับผม วันนี้ก็มาเติมน้ำจะปลูกผักนั่นแหละครับบ่ายแล้ว วันนี้จะพาเพื่อนมาดูผักสลัดตัวไหนปลูกยากในฤดูร้อนแล้วถ้าลูกค้าเขาต้องการแล้วเราต้องทำให้เขา จะต้องทำยังไงไม่ยากครับที่สวนตอนนี้ปลูกแค่5ชนิดนะครับจากเมื่อก่อนปลูก6ชนิดเนาะซึ่งผมก็จะปลูกตามออเดอร์ของลูกค้าไม่ได้ปลูกตามใจผมถ้าปลูกตามใจผมเนี่ยสบายเลยครับเพราะผมจะรู้ว่าฤดูไหนปลูกตัวไหนง่ายแบบไหนยังไงมันไม่ยากว่าผมทำตั้งแต่ปี 2017 เนาะ ทีนี้มาดูครับว่าผักตัวไหนฤดูร้อนที่มันเรื่องมากที่สุดเดี๋ยวขออนุญาตสลับกล้องครับ มาดูครับเดี๋ยวขออนุญาตเปลี่ยนอันนี้ก่อน ใส่นี่ก็ได้ ของผมใช้น้ำธรรมชาติในการปลูกนะครับไม่วัดค่าน้ำเติมปุ๋ยครั้งเดียวแค่นั้นครับไม่ใช่คอนเซปต์แต่มันเป็นวิธีการของผม ช่วงนี้ผมทำคลิปเนี่ยเป็นบ้านผมมันฤดูร้อนนั่นแหละครับหนาวบุรีรัมย์มันหนาวแป๊บเดียวไม่ได้เรียกว่าหนาวหรอก ทีนี้มาดูอย่างของผมช่วงนี้ก็เก็บผักก่อนอายุขายนะครับอย่างเมื่อเช้าก็เก็บพวกนี้ไปดู เนี่ยรากยังอ่อนๆอยู่เลยครับดู รากมันหลอกกันไม่ได้หรอกครับว่าผักอายุมากอายุน้อยดูที่รากก็รู้เลย นี่ฮะ ทีนี้มาดูอย่างผมตอนนี้ผมปลูกมี Red Oak Green Oak Finlay Green Cos แล้วก็ Butterhead นะครับผมปลูกตามออเดอร์ร้านถ้าปลูกตามใจผมเนี่ย สบายเลย ทีเนี้ย ฤดูร้อนในตัวที่ผมปลูกเนี่ยไล่ตั้งแต่ ฟิเลไม่ค่อยเรื่องมากหรอกครับ ฟิเลจะง่ายแต่ฟิเลมันจะมีข้อเสียอย่างหนึ่งเวลาฤดูร้อนเนี่ยถ้าเกิดเรามีตั๊กแตนหรือมีอะไรไปกัดตรงบริเวณต้นหรือโคนเขาเนี่ยสักพักเขาจะค่อยๆตายไปเอง <laughs> ข้อเสียเขาตรงนั้น แล้ว เดดตัวนี้ไหวครับฟิเลไหวอันนี้ไม่ต้องพูดถึงครับไหวพวกเนี้ยคอสไม่ต้องพูดถึงครับหน้าร้อนสบายผ่านแต่คอสข้อระวังก็คือ ถ้าผักเริ่มโตเนี่ยเพื่อนๆต้องระวังด้วยเรื่องน้ำนะครับ เพราะเขาจะดูดน้ำ เยอะมาก น้ำถ้าน้ำลดเกินครึ่งลัง เพื่อนๆต้องเติมน้ำครับของผมเติมแค่น้ำเปล่าครับไม่ได้เติมปุ๋ยเพราะผมเติมปุ๋ยแค่ครั้งเดียว ตอนที่ผมลงปลูกแค่นั้นครับ ก็ดูเรื่องน้ำถ้ามันลดมากกว่าครึ่งลัง เติมคืนให้มันเกินครึ่งลังนิดเดียวพอเติมเยอะผักตายนะครับ มีหลงมาไงก็ไม่รู้สลัดแก้วแน่นอนเนี่ยแบบนี้ ต่อไป Red Oak ไม่มีปัญหาเลยหรอกครับ Red Oak ง่ายๆแต่ถ้าฤดูฝนเนี่ย Red Oak ก็จะง่ายอยู่นะ Red Oak ไม่มีปัญหาสำหรับผม Green Oak งองแงหน่อยถ้าเกิดว่า อากาศร้อนแล้วก็น้ำในรังร้อนจะฟิกกว่าตัวอื่นหน่อยเพราะถ้าน้ำในรังร้อนเนี่ย รากก็จะไปเร็วมากผมอยากเปิดให้ดูรากนะแต่ผม เปิดตรงนี้กันนี่ Red นี่ Green นะคนละรังไม่เคยเปิดตั้งแต่ปลูกออกนี่ปัญหาเนี่ยน้ำในรังรั่วเป็นอย่างนี้ฮะเนี่ย รากมันจะออกมาเนี่ยเหมือนผีกระสือเลยเนี่ยนี่คือน้ำในรังรั่วนะครับผมก็ไม่เคยเปิดดูนะแต่ฝั่งนี้น้ำในรังไม่รั่วเนี่ยฮะ มันก็จะออกมาสวยๆอย่างนี้นี่สวยกว่าแต่ฝั่งนี้นี่เหมือนกระสือเลยแต่ฝั่งนี้สวยโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวผมจะจำไว้ผมจะต้องเก็บกล่องนี้ก่อน1 2 3 4 5กล่องที่5พรุ่งนี้ ตัวนี้ถ้าน้ำในรังร้อนมีปัญหาครับ ยิ่งเฉพาะรังโดยเฉพาะรังที่บางๆ อย่างรังกุ้งหรือรังผลไม้ ตรงนี้ขึ้นอยู่กับพื้นที่ที่เพื่อนๆปลูกนะ อย่างผมอยู่บุรีรัมย์เนี่ย หน้าร้อนกล่องกุ้งไม่ผ่านแน่นอน เพราะผมเคยปลูกกล่องกุ้งหลักร้อยกล่องเหมือนกันที่เนี่ย พอผมปลูกไม่ผ่าน ผมก็ให้กล่องคนอื่นไปเลย ผมก็หากล่องปลามาปลูก ทีนี้ปัญหาเหล่านั้นก็หมดไป แล้วที่สำคัญครับปริมาณการใช้ปุ๋ยลดนะครับ ถ้าเพื่อนๆไม่รู้จะลดยังไง ก็ดูคลิปผม พิมพ์คำว่าใส่ปุ๋ยผักสลัดฤดูร้อนแค่นั้นเลยครับก็จะขึ้นมา ก็ไปลด เพราะอัตราส่วนผมใช้4 ซีซีต่อน้ำ1ลิตรเนาะผมก็ไม่ได้ลดเยอะอะไรมากมายหรอก แต่การลดมันช่วยว่าอากาศมันร้อนเราต้องลดปุ๋ยช่วยยิ่งช่วงเนี้ย ผักสลบแดดเดี๋ยวผมทำคลิปแยกให้ดู ตัว Red Oak Green Oak Green Oak จะมีปัญหาเรื่องรากหน่อย ถ้าอากาศร้อน Green Cos ไม่มีปัญหา mini cos พูดถึงหน่อย ผมไม่มีครับ แต่ผมเคยปลูก mini cos อย่างช่วงที่ผ่านมาช่วงหน้าหนาวนะเพื่อนๆปลูก mini cos ก็จะรู้สึกว่า นี่เลยมันต้อง mini cos เห็นไหมสวยกรอบอร่อย ช่วงนี้ก็ลงเยอะเลย ลองย้อนไปดูนะครับ ที่สวนเรา mini cos เยอะหรือเปล่า ผมเตือนเลยครับ mini cos หน้าร้อนปัญหาหนึ่งก็คือเวลาเราปลูกเนี่ย ถ้าตัวนี้เป็น mini cos นะถ้านะครับ ปัญหาหนึ่งคือถ้าต้นผักมันสวยเรารีบขายเลยนะครับเพื่อนๆไม่ต้องเก็บไว้หรอกพอเก็บไว้ปุ๊บ มันจะชอบเป็นขอบใบไหม้ ขอบใบไหม้ตรงข้างบน แล้วมันจะแลดูไม่สวย ซึ่งถ้าเราขายมันขายได้ไหมมันขายได้แต่ถ้าผมไม่เต็มใจขายมันขี้เหร่แล้วก็ถ้าไม่เป็นขอบใบไม้ก็ ต้นก็จะยืดเป็นเจดีย์ซะอย่างนั้นนั่นฮะข้อเสียของ mini cos แต่รู้สึกว่าตอนนี้มี mini cos พันธุ์ใหม่มาแล้วนะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆยังปลูกอยู่ก็น่าจะโอเคแต่ถามผมก็ยังไม่เคยลองนะครับ mini cos ตัวใหม่ แต่เขาส่งเมล็ดมาให้ลองดูอยู่ แต่ผมไม่ได้ปลูกก็เลยบอกกับเพื่อนๆไม่ได้ แต่ปัญหามากเลยนะครับ mini cos ส่วนผักกาดหอมอิตาลี green ปัตตาเวียโอ้ยปลูกไปเลยไม่เป็นไรพวกเนี้ยทน สลัดแก้วพวกเนี้ย สบายๆครับทนอยู่ได้ ก็ไม่มีอะไรยากครับ ก็หน้าร้อนลดปุ๋ย แค่นั้นครับ เพราะว่าผักแต่ละตัวมันก็มีความทนทานต่อโรคต่ออะไรก็ไม่เท่ากันนะครับ ตรงนี้ก็ไปศึกษาเอาหรือว่าเพื่อนๆคนใดปลูกผักตัวไหนอยู่ เจอปัญหาพี่ครับทำตัวนี้พิเศษให้ผมหน่อยได้ไหมจัดให้ได้พี่คะหนูอยากจะปลูกตัวนี้ขาย แต่หนูไม่เข้าใจว่ามันต้องใช้แดดใช้อะไรแบบไหนเท่าไหร่ในช่วงฤดูไหนยังไง พิมพ์มาเดี๋ยวผมทำให้เพราะว่าผมปลูกมาตั้งแต่ปี 2017 ผมก็เวียนปลูกมาหลายชนิดครับ ผักสลัดที่แปลกที่สุดที่ผมปลูกก็คือ แทงโก้ พี่สะใภ้ซื้อมาให้ ผมก็โอ้โหปลูกไป มันเหมือน เอาต้นตะไคร้มาปลูกเล็กๆอะมันเป็นต้นตะไคร้เล็กๆเลยนะในความคิดผมมันกินได้ยังไง <laughs> อะไรอย่างเงี้ยคืออันนั้นคือส่วนตัวเนาะที่แปลกที่ก็เล่าให้ฟังว่าเนี่ยผักแปลกผมก็เคยมีปลูก แค่นั้นเลยครับอ่ะสำหรับเพื่อนใดที่ผักสลัดอยู่เจอปัญหาคอมเมนต์ถามนะครับ อยากได้ปุ๋ยเมล็ดพันธุ์ที่ทางสวนใช้อยู่ก็แอดไลน์มาถามได้ในส่วนตรงนี้สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ